ผมพาไปดูที่อังกฤษนะครับ ตอนนี้อังกฤษเนี่ยมีประสบปัญหาเล็กน้อยนะ เรื่องของมันก็ไม่เล็กอะเรื่องของเอ่อตัวไอ้ purchasing bond นะครับโดยต้องประสบปัญหาขาดทุนนะ เนื่องจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มส่งผลแล้วทำให้การซื้อบอนด์กลับของรัฐบาลอังกฤษหรือแบงก์ชาติอังกฤษเนี่ยประสบปัญหาขาดทุนนะก็ต้องซื้อกลับมาในแบบขาดทุนขาดทุนอย่างนั้นแหละนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าการประมาณการตัวเลขจาก ซี เอ็น บี ซี เนี่ยเอ่อบอกเอาไว้นะว่าโอ้โหต้องทุ่มเงินไปซื้อเนี่ยเยอะเลยนะ เกือบเท่าไหร่วะ เกือบเอ่อยี่สิบสาม billion นะ สองหมื่นสามพัน ล้านปอนด์นะโอ้โห next เอ่อ next two fiscal year นะครับในอีก สอง ปีข้างหน้านะจากข้อมูลของ ซี เอ็น บี ซี เนี่ยเอ่ออังกฤษจะต้องใช้เงินอุดหนุนนะในกิจกรรมนี้นะเรื่องของ cost นะเสียต้นทุนนะของไอตัวไอ้ buy bond เนี่ยไอ้ bond purchase loss เนี่ยสูงถึง สองหมื่นสามพัน ล้านเลยนะครับน่าสนใจนะ นี่เป็นการวิเคราะห์จากเอ่อ Deutsche Bank นะฮะ Deutsche Bank คุณซันเจนะซันเจราจาเอ่อก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีของอังกฤษนิดหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตัวเลขที่จะต้องจ่ายในอีก สอง ปีข้างหน้าแบบนี้นะฮะโอเค พาไปดูที่ยุโรปนิดหนึ่งนะยุโรปเองเนี่ยก็ import record นะฮะ volume เอ่อ liquefied gas natural gas from Russia นะครับแน่นอนแหละเรารู้ว่ามันมีเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซีย แล้วก็ยุโรปเนี่ยพยายามจะ sanction เอ่อรัสเซียนะเราอ่านกันมาเยอะแล้ว แล้วก็เรื่องของการลดการพึ่งพาพลังงานนะของรัสเซีย ก็เป็นสิ่งที่ยุโรปพยายามจะทำอยู่นะครับ แต่มันเหมือนอย่างนี้ฮะมันเหมือนเอ่อหน้าสื่อเนี่ยทำอย่างไอ้ underground เนี่ยก็ทำอีกอย่างนะครับ ข้อมูลจากไอ้ตัว Financial Times ล่าสุดเนี่ยบ่งบอกออกมาครับว่าจริงๆแล้วถึงแม้จะหยุดการ supply ผ่านท่ออ่าคือไม่ส่งแก๊สผ่านท่อก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีการนำเข้าผ่านเรือฮะแล้วการเข้าผ่านเรือเนี่ยประทานโทษนะฮะสูงเป็น record เลยนะ สูงเป็นประวัติการณ์นะนะ สรุปคือคุณไม่ได้เอาเข้าทางทางทางท่อ แต่ว่าเอาเข้าทางเรือแทนนะฮะสุดท้ายแล้วรัสเซียก็ยังได้ตังค์นะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะ นี่คือการวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กโดยที่ สอง เจ้าหลักของยุโรปเนี่ยนะที่นำเข้าแบบรัวๆรัวๆรัวๆเนี่ยไม่ใช่เยอรมันนะ เป็นเบลเยียมกับเอ่อสเปนนะครับโอ้โหเบลเยียมเนี่ยอันดับสองนะสเปนเนี่ยอันดับสามทำเล่นนะเบลเยียมเนี่ยมีการบริโภคก๊าซนะฮะไอ้ liquefied natural gas เนี่ยจากรัสเซียด้วยนะมากเป็นอันดับสองรองจากใครรู้ไหมอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคือจีน จีนอันดับหนึ่งทำเล่นเบลเยียมอันดับสองแล้วก็สเปนอันดับสามนะครับอันดับสองอันดับสามเนี่ยยังคงนำเข้าจากรัสเซียไม่หยุดยั้งนะฮะในในมุมของ Financial Times มาเปิดเผยข้อมูลชุดนี้นะน่าสนใจนะฮะแล้วก็ยังมีข้อมูลบอกอีกว่า อี ยู เองเนี่ยก็ยังโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะว่ามีการนำเข้าเพิ่มขึ้นนะในช่วงเดือนหนึ่งนะ January ถึง July เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับปีที่แล้วนะก็ก็ค่อนข้างที่จะไหนบอกลดการพึ่งพาวันนี้ก็มานำเข้าเยอะอีกแล้วนะฮะก็น่าสนใจเหมือนมันไม่ไหวแล้วไงนะแรกๆก็เหมือนจะพึ่งพาตนเองตอนนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะเศรษฐกิจตัวเองก็ไม่ดีด้วยแหละไม่พร้อมที่จะ สู้รบปรบมือนะตอนนี้แล้วมีสงครามอีกเหนื่อยนะครับแล้วก็เนี่ยมีการวิเคราะห์นะจากคุณโจนาธานนะคุณโจนาธานเนี่ยเป็น Senior Fossil Fuel นะเอ่อ Campaigner ของ Global Witness นะก็ออกมาชี้ประเด็นนี้นะบอกว่า เฮ้ย is is it shocking นะมันโอ้โหมันช็อกมากเลยนะ Is it shocking that the country in the in the อี ยู has worked so hard นะฮะมันแทบจะแบบโหโคตรช็อกเลยนะที่ ประเทศอย่าง อี ยู สหภาพยุโรปเนี่ยโอ้โหทำงานหนักมากเลยนะเพื่อที่จะไป sanction ยุโรปไอ้ sanction รัสเซียนะทำตัดท่อน้ำเลี้ยงของรัสเซีย and then at the end นะและในที่สุดนะ คุณก็ไปนำเข้ามานะมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะนำเข้ามาผ่านท่อหรือผ่านเรือสุดสุดท้ายเนี่ยคุณก็ไปเนี่ย replace เนี่ย it doesn't matter นะมันไม่สำคัญหรอก if it's come from pipeline or boat มันจะนำเข้าผ่านเรือหรือจะนำเข้าผ่านท่อมันก็คือนำเข้านะสุดท้ายแล้ว it still mean Europe นะสุดท้ายแล้วมันก็คือหมายความว่าบริษัทในยุโรปก็ยังคงสนับสนุนเงินให้กับวลาดิเมียร์ปูตินอยู่ดีอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่เขาก็ออกมาบ่นนะอืม เอ่อก็ค่อนข้างชัดแหละว่าตอนนี้นำเข้าแก๊สเข้ามาเยอะนะสุดท้ายปิดท่อไปทำไมวะเนี่ยปิดท่อแล้วก็นำเข้าผ่านเรือนะฮะแล้วก็รับอ่าก็ ตามนั้นไม่ต้องวิจารณ์ต่อนะฮะไปดูกันต่อนะว่ารัฐบาลจะทำยังไงนะเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงเองก็ไม่ค่อยมีแล้วนะช่วงนี้เราต้องสู้กับพิษเศรษฐกิจอีกเมื่อวานครับที่เยอรมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ German Import Price Index นะครับราคาการนำเข้าสินค้าของเยอรมันนะฮะ ตกลงทีเดียว สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ คุณดูกราฟก็รู้นะแทบจะหักหัวดิ่งเลยนะเอ่อตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วดีกว่านะฮะก็ลงอย่างไม่หยุดยั้งแล้ววันนี้ลงยังลงอยู่เลยนะครับก็กำลังจะบอกว่า เอ่อ recession นะฮะ มันก็ confirm แล้วไม่ confirm ถ้าดูจาก จี ดี พี ก็เยอรมันก็เข้า recession ไปแล้วมั้งนะตอนนี้แล้วตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องของราคา import ลงมาขนาดนี้อีกตีความยังไงฮะก็ของนำเข้ามันถูก ของนำเข้าถูกแต่ พี พี ไอ เนี่ยก็น้อย หมายว่าอะไรคือของถูกแล้วอะแต่คุณก็ยังไม่สั่งอันนี้ในมุมผู้ผลิตนะอันนี้ดูฝั่งผู้ผลิตก่อนนะเพราะ import มันน่าจะเป็นผู้ผลิตนะไม่ใช่ผู้นำเข้าหรือพวก พวกรัฐวิสาหกิจนะพวก company ไม่ใช่พวกคนทั่วไปนะ ในเมื่อคนบริษัทเหล่านี้เนี่ย เอ่อ ราคานำเข้าไปที่เยอรมันเนี่ยถูกลงนะในประวัติการเลยนะเนี่ยลงมาขนาดนี้ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปรากฏว่าปริมาณนำเข้าถ้าไปดูจาก พี พี ไอ ก็ตกลงเช่นเดียวกัน ก็ยังไม่ยอมนำเข้าเลยนะฮะของถูกแล้วก็ยังไม่ยอมซื้อหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าบ่อจีฮะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้แล้วก็เศรษฐกิจเยอรมันอาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะถดถอยในไม่ช้าหรือเปล่านะนี่คือสิ่งที่เขาตั้งคำถามกันนะใน ในข่าวนะในรอยเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะบอกว่าการลงมาครั้งนี้เนี่ยเป็นการตกลง ต่ำที่สุดในโอ้โหตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเลยนะ ล่อไปเกือบสี่สิบปีแล้วนะเกือบสี่สิบปีแล้วที่เราไม่เคยเห็น ตัวดัชนี ตัว import price เนี่ยลงมาขนาดนี้นะน่าสนใจนะตอนนี้เราได้เห็นตัวเลขประวัติศาสตร์หลายๆประเทศนะนะเกิดขึ้นนะที่อเมริกาหลายๆตัวก็ประวัติศาสตร์ เยนก็ประวัติศาสตร์นะช่วงนี้อ่อนตัวในประวัติการเช่นเดียวกันนะทุกๆตัวอยู่ในประวัติศาสตร์หมดนะเรากำลังจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทุกๆตัวเลขหรือเปล่านะในช่วงนี้